โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนก็ได้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม PCH อันนี้อาจจะเป็นเสียงแปลกๆนิดนึง วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่น PVP นะครับ โดยใช้ขนนก 20 ขนนก ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหม ขึ้นทอง 3 มา เราไปจัดทีมกันเลย ก่อนอื่นแล้วก็เอาไมกี้ เอ้ย เอ้ย เอาไปทีม2ดีกว่า 3 ตัวเนี่ย ไปเลย บาวยม บาวยมทูต ดาวินชี บอสมาเลย อีกตัวหนึ่งขาดได้ ไมกี้ธาตุน้ำนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ปุ๊บ ใส่ออกไป เนี่ย ผมอยากเอาตัวนี้ใส่แต่ไม่มีเกียร์ ทาคิเมจิมา ตัวกันบินมีไหนวะ ตัวกันบินโหดๆอ่ะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เออ นี่ไง นี่ไง เออ ถึงมันไม่โหดแต่ก็ใช้ได้อยู่มั้ง ก็จะประมาณนี้ครับ ที่หน้าทีมผม ไปลุย PVP กัน โหดเกิน โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง ไป ผมไม่มีตัวกันบินนะครับทุกคน ตัวกันบินผมกำเกินอะ แบบกำเกี้ยเลี่ยดินเงี้ย ดูอะ เนี่ย ผมต้องจบป้อมเลยนะทุกคน เพราะจะยืดเยื้อไม่ได้ กันบินแม่งโหด เอ้ย ตัวบินแม่งโหด ดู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  ไอ้แค่ตัวบินมัน ตัวบินกูเมื่อไหร่จะมาเนี่ย เอ้ย ตัวกันบินเมื่อไหร่กูจะมานี่ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ถ้าถามว่ายืนจริงๆก็ยืนได้นะ แต่มันต้องมีตัวกันบินอะ บินแม่งดุเกิน ไอ้เหี้ย บินดุจัด ดูเอาว่ะทุกคน ไอ้กี้ผมกระโดดไปตีป้อมแล้วเว้ย เฮ้ย ใครจะอยู่ ใครจะไป ใครจะอยู่ ใครจะไป มาว่ะ ใครจะอยู่ ใครจะไปวะ อ้าว ผมก็รับชัยชนะไปแล้วกัน โอ้ เกียร์ก็ได้อยู่ มันตัวอะไรวะ ซานต้าเอ็งเจิล ไป คนถัดไป โหดเกิน โอ้ เปลี่ยน ได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่ ไป ลุย ไต่2 ราวทู เฮ้ย จังหวะนี้ เราจะก๊อปมา เฮ้ย อะไรอะ กดเกาะแล้วนี่ รัวจัด โอ้เอเลนแม่ง ต้องไหวเว้ยต้องไหวเว้ย ต้องไหวเว้ย ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเอเลนแม่งกระโดดใกล้จัดอะ โหพัดมาพัดกลับ เฮ้ย ไหวไหมวะ ไอ้เพื่อนนายต้องไหวเว้ย โอ้ไม่ไหวว่ะ ดูจากทรงไม่น่าไหวว่ะทุกคน ไอ้ล็อกแม่งโยกจัดอะ โยกทีนี่หัวทิ่มอะ เฮ้ยแพ้ ดูอะ อะไรวะ ไปคนถัดไปกันดีกว่า ไม่น่าไหว ได้อยู่ ไปลุย จังหวะนี้ดาอุ้ย ไอ้เฮ้ยดาวินชีกูก๊อปพลาดได้ไงนี่สงสัยต้องหาโดนใส่ละ ต้องไหวเว้ยต้องไหวเว้ย พัดก่อนพัดก่อนไมกี้กูเตะจัด โอ้โห ไมกี้กระโดดเตะอะดาวินชีแตกหมดเลยเมื่อกี้ โหดเกิน เอาชิบหายละโดนพัด สวย สวยงาม ขอรับชัยชนะไปก่อนละกัน ฮันเน่ คนต่อไป เฮ้ย เฮ้ยมีแต่ตัวโหดๆเว้ย ใครจะสู้มันไหววะ เฮ้ย ได้ไหมอะไม่ได้ น่าจะไหวอยู่ไปลุยกันเลย บอสชนบอสอะเอาดิ จังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ก๊อปจาดก๊อปจาดเอาเรื่อง เอา เอา เอ้า What the fuck อะไรครับเนี่ย เฮ้ย กูโดนได้ไงเนี่ย ไอ้เย้ยอุตส่าห์ได้เปรียบ เอ้า กูโดน เอ้า อะไรเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะได้เปรียบอยู่นะ ทำไมเกมมันพลิกล็อกเงี้ย ไป ถัดไปดีกว่า ไหวไหมว่าเอเลน น่าจะไหวอยู่มะ น่าจะไหวอยู่ ไปขอลองหน่อยขอเช็คของหน่อย ดาวินชีก๊อปเล็มมาก๊อปเล็มมา เอาเล็มมันมา มีเล็มไหมวะเฮ้ยมี ดาวินชีน้อยก๊อปเล็มมันมาน้อง เชื่อพี่เว้ย เล็มแม่งโหด เอาวะ จังหวะนี้โอ้โหแช่แข็งจัด ดาวินชีน้อยก๊อปเล็มมันมา สวย โอ้โห มันพัดมาเว้ย หายทั้งแถบ สวยจ้าขอรับชัยชนะก่อนละกัน เฮ้ย เกียร์มันก็ได้อยู่นะ เกียร์เล็มอะได้อยู่ ตัวนี้ เช็คของดีกว่า ถึงผมไม่มีตัวกันบินโหดๆก็เถอะ ไปขอเช็คของหน่อยเว้ย ตาเคมิจิ ตาเคมิจิ ไม่ใช่หรอวะ ตาเคมิจิดวลกันหน่อยมั้ย โตเกียวรีเวนเจอร์1กับโตเกียวรีเวนเจอร์2เฮ้ย ยันไหวเว้ยยันไหวยันไหว ไหวชิวไหวชิวไหวชิวจัด เฮ้ยเพื่อนนายต้องไหวเว้ย โอ้พัดกูอีก โอ้โห มาเป็นกองทัพกันเลยทีเดียวเชียว สวยจัด ลองคิดสภาพนะถ้าแบบไม่จบป้อมอะแม่งตัวบินแม่งลืมอะ เฮ้ย ไหวไหมวะ เฮ้ยไหวอยู่ละมั้ง เอาหน่อยดีเช็คของหน่อยวะอยากเช็คฟิตไว้ ดาวินชี เหี้ยเวอร์เกิน ดาวินชีมันดูมันก๊อปว่ะ น่าจะมีโดนแน่นอนแน่เลย ยัดป้อมกูเกิน โอ้โห โอ้ดูเหมือนว่าเราจะแพ้นะนี่ โอ้ยอมเขาไปเถอะถ้าจะยัดกันขนาดนี้ ไป ไหว ไหวชิว มา ก๊อปเลมมันมา ก๊อปเลมมันมา ดาวินชีน้อยก๊อปเลมมันมาเว้ย เออ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโดนตันรัวเลย โอ้โห ไปยอมเขาไปเถอะถ้าอย่างงี้ โดนจัด โอ้โห ไปหาคนต่อไปดีกว่า อันนี้ก็โหดอีก เดียดแม่งได้ปะวะ เดียดไม่น่าจะโหดนะ เราเช็คเดียดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ได้ปะวะ ทำไมเราดูเสียเปรียบเสียเปรียบ เฮ้ย ไหวหรือไม่ไหวหรือไม่ เฮ้ยไหวว่ะเฮ้ยไหวไหวไหวชิวไหวชิว แต่ตัวบินแม่งมาละ ผีจีนน้อยของเรามันจะนี่ได้หรือไม่ ดูกันดูกัน ดักแร่อีก โอ้ยผีจีนน้อย โคตรกำอะ เฮ้ยขึ้นแล้วเว้ย ขอไปเช็คกับ มีแต่ตัวเก่งๆอ่ะ มึงเก่งเกินอ่ะ มึงเล่นกันยังไงเนี่ย นี่ก็โหด โอ้โห นี่ก็ โอ้โห ได้ปะวะเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยขอเช็คของหน่อยละกัน ไปเช็คของให้ดู ตอนนี้ผมต้องชนะ เพื่อปิดท้ายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไหวไหวไมค์กี้ผมกระโดดไปแล้วทุกคน ไหว เฮ้ยไหวไหวไหวชิวไหวชิว โอ้โห บอสยม อยากได้บอสยมมาทูตนะเนี่ยแบบ ร่างเก้าดาวเงี้ยแม่งโคตรทึกอะ โอ้โห โอ้โห บอสยิงรัวจัดเลย อ้าวอ้าวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเคผมก็ชนะละ ดูของมันหน่อยดิ มันก็ได้อยู่นะแต่ลูเดียสของแม่งอันนี้อยู่ดีอยู่เกียร์แม่งดีอยู่ ไปละทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเป็นไว้ข้างล่างได้เลยครับ